สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊าก เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ทุกท่านครับ 31 กรกฎาคมครับ นำเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาเล่าให้ฟังครับ เดือนสิงหาคม 2563 ยังมีเงินอะไรที่ยังได้อยู่ครับในบัตรในเดือนสิงหาคม และเงินอะไรที่ไม่ได้แล้วนะครับ และบัตรแบบใหม่เป็นยังไง เปลี่ยนบัตรได้ที่ไหน ชมรายละเอียดในคลิปนี้ครับ สำหรับวันที่ 1 สิงหาคม 2563 เป็นต้นไปครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังใช้ได้ครับ มี รายการที่ยังอยู่ ผู้ถือบัตรยังใช้ได้มี 1 ครับ วงเงินรูดสินค้า 200 300 ใครเคยได้เท่าไหร่ได้เหมือนเดิมทุกประการ ค่าแก๊ส 45 บาทต่อ 3 เดือน ใครยังไม่ได้ไปกดใช้ก็ยังอยู่นะครับ ใครกดใช้แล้วจะไม่มีนะครับ ครบ 3 เดือนเขาจึงจะเข้าให้ใหม่ 1 ครั้ง นี่รายการที่ 2 ที่ยังมีอยู่ในบัตรนะครับ 3 ค่าเดินทาง 500 บาท แยกเป็นต่างจังหวัดกับ กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ถ้าเป็นกรุงเทพและจังหวัดรอบๆกรุงเทพนะครับ จะได้รถเมล์ขสมกและรถไฟฟ้า 500 นะครับ วงเงิน 500 นะครับ แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดจะได้ถึง 1,000 บาท ก็คือ 500สำหรับค่ารถไฟและ 500สำหรับบขสนะครับ อันนี้คือรายการที่ 3 ที่ยังมีอยู่ในบัตรใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมเป็นต้นไป รายการที่ 4 ค่าแก๊สสำหรับพ่อค้าหาบเร่แผงลอยที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ อันนี้เป็นโครงการของปตท.ให้ส่วนลดค่าแก๊ส อันนี้มีอยู่ 80,000 กว่าคนที่ได้รับสิทธิ์ มาตรการนี้โผล่มาหายหายนะครับ ช่วงนี้ จะมีกรกฎาสิงหากันยาอยู่เดือนละ 1 ครั้งนะครับ เดือนสิงหาก็จะได้ 100 ประมาณ 80,000 กว่าคนนะครับ กันยาก็จะได้ตุลาไม่รู้จะมีหรือเปล่า เพราะว่ามาตรการแก๊สพ่อค้าหาบเร่แผงลอยนี้จะมีช่วงนี้อยู่ 3 เดือนนะครับ อันนี้ยังมีอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เริ่มใช้ 1 สิงหาคมเป็นต้นไปครับ อันที่ยังอยู่อีกก็คือเงินคืนภาษีรายการที่ 5 นะครับ เงินคืนภาษี 5% ของยอดจับจ่ายใช้สอยเดือนก่อน เขาบอกว่าได้เงินคืน 15 สิงหาคม 63 ใครได้บ้างก็ลองไปดูรายละเอียดนะครับ ก็คือยอดจับจ่ายใช้สอยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถ้าไปซื้อของที่มีภาษีมูลค่าเพิ่มได้คืน 5% ส่วนใหญ่จะได้คนที่เติมเงินเข้าไปในบัตร เติมเงินตัวเองเข้าไปซื้อ ก็ว่ากันไปนะครับ แต่แถวบ้านผมไม่เคยได้นะครับ ไม่มีใครได้ ใครที่ได้วงเงิน 200 300 แล้วไปซื้อเนี่ยไม่เห็นมีคืนมา 5 บาท ก็คือร้อยละ 5 ไม่เห็นมีเข้า 15 บาท 10 บาททำไมไม่เห็นเลยครับ รายการที่ 6 นะครับ เงินช่วยค่าน้ำประปาไม่เกิน100ก็ได้คืน 18 สิงหาเป็นยอดของเดือน มิถุนายนนะครับ เป็นบิลรอบบิลของเดือนมิถุนา มาได้คืน เดือนสิงหานะครับ ค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 ก็เป็นรอบบิลของเดือนมิถุนาก็จะมาได้คืน 18 สิงหาสำหรับคนที่จ่ายค่าน้ำค่าไฟไปตามความเป็นจริงนะครับ และลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้ได้ไม่เกินนี้นะครับ ใครจ่ายเกินไม่ได้คืนนะ นี่คือรายการที่ยังอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐณเดือนสิงหาคมมีอยู่ 7 รายการ หายไป1รายการไม่อยู่แล้วครับก็คือเงินช่วยผู้สูงอายุ100 บาทกับ50 บาทอันนี้ อาจจะมีอีกในอนาคต ถ้าได้รับการจัดสรรงบประมาณจากรัฐบาลเข้ากองทุนผู้สูงอายุและกองทุนผู้สูงอายุ มอบหมายให้กรมบัญชีกลางเติมเข้าบัตรแต่ตอนนี้ ยังไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณเข้าไปตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจึงยังไม่มีเงินนี้นะครับช่วงนี้ ทีนี้เรื่องแถมครับ ช่วงนี้ มีคนพูดคุยกันเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แบบใหม่ครับเป็นยังไงเปลี่ยนที่ไหนนะครับ เราจะตอบสั้นๆนะครับเพราะว่าเคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบใหม่นี่นะครับเป็นเรื่องของกรมบัญชีกลางเขาได้จัดทำให้กับ คนที่มีบัตรแบบเก่าซึ่งใช้ไม่ได้ คนที่มีบัตรแบบเก่าเนี่ยเคยโทรไปถามหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เขาก็รับเรื่องเอาไว้เมื่อรับเรื่องเอาไว้เขาผลิตบัตรใหม่ให้ เขาก็เลยให้ไปรับบัตรใหม่ที่กรมบัญชีกลางเมื่อ29 กรกฎาคม 63 ที่ผ่านมาโดยเอาบัตรเก่าไปแลกเอาบัตรใหม่อันนั้นเป็นบัตรแบบใหม่นะครับ นี่เขาเปลี่ยนอย่างนี้ ส่วนคนอื่นๆรวมทั้งท่านที่ กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับท่านไม่ต้องไปตกใจเกี่ยวกับเรื่องบัตรใหม่บัตรเก่า บัตรที่ท่านใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบใหม่อยู่แล้วนะครับเป็นแบบใหม่อยู่แล้ว วิธีตรวจเช็คว่าบัตรของท่านเป็นแบบใหม่หรือแบบเก่าเนี่ย ไม่ยากหรอกครับ ง่ายมาก ก็คือวันที่1 สิงหาคมเนี่ยท่านเอาบัตรไปรูดสินค้ากับร้าน ถ้าบัตรท่านยังใช้ได้นั่นแหละครับบัตรนั่นเป็นแบบใหม่นะ ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบใหม่หมดนั่นแหละ บัตรที่แบบเป็นแบบเก่าจริงๆนี่คือบัตรรุ่นแรกๆที่ทำไปโน่นน่ะ มันอาจจะรูดสินค้าไม่ได้แล้วตอนนี้และใช้กดเงินสดอะไรก็ไม่ได้เป็นบัตรที่ใช้ไม่ได้แล้ว อันนั้นจึงจะต้องไปเปลี่ยนนะครับซึ่งท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยน เพราะว่าบัตรท่านยังใช้ได้อยู่ยังรูดสินค้าได้ นั่นแหละคือบัตรใหม่อยู่แล้วนะครับ ส่วนใครที่เป็นบัตรแบบเก่าท่านไม่ต้องไปทำอะไรเลยเขาจะมีหนังสือมาถึงบ้านเลยให้ท่านไปเปลี่ยนที่ธนาคารกรุงไทยสาขาใกล้บ้านนะครับส่วนใครที่บัตรใช้ได้อยู่แล้วรูดสินค้าได้อยู่แล้วนั่นคือบัตรของท่านเป็นแบบใหม่อยู่แล้วไม่ต้องไปตกใจนะครับ รายละเอียดอื่นๆสอบถามเพิ่มเติมทุกเรื่องได้เลยที่หมายเลข 02 109 2345 เมื่อกดโทรติดแล้วกดหมายเลขภายใน 8 ก็จะสามารถพูดคุยสอบถามกับเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับถ้าโทรเบอร์นี้และกดหมายเลขภายใน 8 นี้ให้โทรในวันและเวลาราชการนะครับ แต่ถ้าโทรเช็คยอดหมายเลขเดียวกันครับ 02 109 2345 เมื่อโทรติดแล้วกดหมายเลขภายใน 3 สามารถโทรเช็คยอด วงเงินต่างๆในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้อันนี้สามารถโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าสนใจสอบถามเรื่องใดไม่เข้าใจก็โทรได้นะครับ สวัสดีครับ